สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มาพบกับช่องกานต์ บ้านนา เก้าสิบห้า นะครับ พามากราบไหว้ ศาลตะปู่บ้านยางใหญ่นะครับ ปู่หลวงพ่อสิทธิ์พญาล่มเขียวพญาล่มขาวพญาล่มดำนะครับผม มากราบไหว้ขอต่องวดนะครับ เอฟ ซี นะ มากราบไหว้ขอต่องวดสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวกานต์ บ้านนา เก้าสิบห้า จะพามากราบไหว้ ศาลตะปู่ บ้านยางใหญ่นะครับ เอฟ ซี นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามากราบไหว้ขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี นะ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งขาออกนะครับ เอฟ ซี นะฝั่งขาออกวัดยางใหญ่นะครับ ถ้า มองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านวัดยางใหญ่นะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเรามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกันนะครับ เอฟ ซี ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ รถคู่ใจมานะครับ เอฟ ซี นะรถคู่ใจมานะครับ ทะเบียนเจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับ เอฟ ซี ชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มาพบกับช่องกานต์ บ้านนา เก้าสิบห้า พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับศาลตะปู่บ้านยางใหญ่นะครับ เอฟ ซี นะปู่หลวงพ่อสิทธิ์พญาล่มเขียวพญาล่มขาวพญาล่มดำนะครับผมมาขอต่องวดงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเดี๋ยวเรา มากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมของไหว้กันก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องกานต์ บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เอฟ ซี เรามากราบไหว้นะครับ ขอโชคขอลาภปู่นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็อธิษฐานจิตผ่านช่องของกานต์ บ้านนา เก้าสิบห้า ได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ ต่องวด จุดเลขธูปเสียงทายขอเลขของโลกโอ้วันนี้ สารของทางเยอะ ปานะ ผลไม้ส้ม หวาน ถวายปู่ ดังๆโชคลาภเตรียมขีดจับเขียนขายเลขทูปหรือเลขท้ายเอ็มร้อยขอให้เลขทูป หรือเลขท้ายเอ็มร้อยสามตัวให้ที่ปู่ที่ยาที่ตาลูกหลานเถิด สาธุสาธุ เดี๋ยวเรามา เสี่ยงทายเลขธูปนะครับพี่ตีขออธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าได้เลยครับ เลขธูปได้มาแล้วนะครับพี่ตีเราไปลุ้นเลขธูปกันนะครับ เรามารอลุ้นเลขธูปกันนะครับพี่ตีนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องนะครับพี่ตีไปรับชมกันเลยครับ เอฟ ซี อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าได้เลยนะครับพี่ตีนะ ศาลตาปู่บ้านยางใหญ่นะครับปู่พญาล่ม ปู่หลวงพ่อสิทธิ์นะครับพญาล่มเขียวพญาล่มขาวพญาล่มดำนะครับ เอฟ ซี นะตั้งอยู่ที่ ตำบลสุรนารีนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับผม ปู่เคยให้เข้าเก้าห้ามาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะแล้วก็ ห้าสองสองห้านั่นแหละครับ เอฟ ซี แปดเก้าห้านั่นแหละครับ เก้าห้าก็จะถ้า เอฟ ซี สังเกตดูนะครับ นะครับ เลขข้างหลังปู่นี่แหละครับ อ่า อ่า นี่นะครับ เอฟ ซี นะ เลขข้างหลังปู่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี พิจารณาดูนะครับผมนี่ นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เอฟ ซี นะ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ เอฟ ซี สาธุสาธุสาธุ วันนี้กานต์ บ้านนา เก้าห้า นะครับ เอฟ ซี นะ นำ ผลไม้นะครับ น้ำแดงน้ำส้มน้ำปานะนะครับมาถวายนะครับ เอฟ ซี ครับใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ เลขธูปตัวแรกนะครับ เอฟ ซี จะเป็นเลขเก้านะครับ เอฟ ซี นะอาจจะเป็นเลขเก้านะครับ สาธุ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  อันนี้เลขธูปที่กานต์ บ้านนาจุด ครั้งที่แล้วนะครับ เอฟ ซี นะ ตัวนี้กานต์ บ้านนาจะทำลายนะครับ เอฟ ซี นะ ทำลายเลยนะครับ เนาะทำลายไปเลย ครับเดี๋ยวเรามา ตัวใหม่นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็น ภายในบริเวณศาลนะครับ ขออนุญาตเด้อปู่เอวันนี้ลูกหลานกานต์ บ้านนา เก้าห้า มากราบไหว้ขอโชคขอลาภต่องวด ขอเลขธูปจุดเสี่ยงทายหรือเลขฝาเยี่ยมร้อยขอให้เลขธูปไปออกตรงกับ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเด้อปู่เด้อสาธุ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  ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังยกช่องนะครับ เอฟ ซี นะ สาธุสาธุสาธุ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับ ผลบุญอันใดที่กานต์ บ้านนา เก้าห้า และ เอฟ ซี ทุกท่านเคยทำมาจงเกื้อหนุนบุญชะตานำพาให้ได้พบความมั่งคั่ง พบความร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีสองห้าหกเก้าและก็ตลอดไปขอให้ ศาลตะปู ให้โชคให้ลาภลูกหลานรวยๆเฮงๆปังๆยกช่องด้วยเถิดสาธุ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  บอกกล่าวผ่านช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ นะครับผม มาขอต่องวดนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ เอฟ ซี สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี นะไม่ชี้แนะให้เล่นการพนัน และสิ่งที่ผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี สาธุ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  เลขธูปตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับ เอฟ ซี นะตัวที่สองเป็นเลขห้านะครับ เอฟ ซี สาธุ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  รวยรวยเฮงเฮงปังปังยกช่องนะครับ เอฟ ซี นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ กานต์ บ้านนา เก้าห้า เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะครับผมเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ เอฟ ซี นะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองขอให้เลขธูปชุดนี้นะครับเป็นเลขมงคล ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแตกตรงๆปังๆรวยยกช่องกันทุกคนนะครับ เอฟ ซี ให้มีเงินปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยเงินทองนะครับผม ขอบุญบารมีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภลูกหลานกานต์ บ้านนา เก้าห้า และ เอฟ ซี ทางบ้านรวยรวยเฮงเฮงปังปังยกช่องด้วยเถิดรวยสาธุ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  วันนี้กานต์ บ้านนา เก้าห้า พา เอฟ ซี มากราบไหว้ขอต่องวดนะครับ เอฟ ซี นะ เลขธูปตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับตัวที่สองเป็นเลขห้านะครับ เอฟ ซี รวยรวยเฮงเฮงปังปังครับยกช่องนะครับ เอฟ ซี สาธุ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  มาลุ้นเลขธูปตัวที่สามกันนะครับ เอฟ ซี นะเลขธูปตัวที่สาม ดูกันชัดๆเลยครับ เก้า ห้านะครับ เก้าห้าหนึ่งหรือเปล่า เอฟ ซี เก้าห้าหนึ่งหรือเก้าห้าสี่ครับ สาธุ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  เลขจะตรงกับเลขฝาข้างหลังปู่นะครับ เอฟ ซี นะกานต์ บ้านนาเห็นเป็นเก้าห้านะครับ เอฟ ซี เพราะก่อนหน้านั้นมันเคยออกแปดเก้าห้านะครับ เอฟ ซี นะ แปดเก้าห้าแล้วก็มาห้าสอง สองห้านั่นแหละครับ เอฟ ซี ออกเลขฝา เอ็ม ร้อยนะครับ สองห้าห้าสองตอนนั้นโอ้โหลมพัดไปแล้วนะครับ เอฟ ซี นะเป็นเลขอะไรครับ เอฟ ซี สาธุสาธุสาธุ เป็นเลขอะไรครับตอนแรกเป็นเลขเก้า เลขห้า หรือจะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งครับ เอฟ ซี เลขห้าหายวับไปกับตาเลยครับ เอฟ ซี สาธุสาธุสาธุเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอ้สาธุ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 อัศจรรย์ครับ เอฟ ซี อัศจรรย์ อัศจรรย์ครับ ขนลุกเลยครับซี ขนลุกเลยนะครับ เอฟ ซี นะ เก้า ห้าหนึ่งหรือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เอฟ ซี เพราะตอนแรกเป็นเลขเก้านะครับเอ้ยเป็นตัวแรกเป็นเลขเก้าตัวที่สองเป็นเลขห้านะครับแต่เมื่อกี้นี้ก็คือมีอ่า เหมือนมีลมพัดตัวเลขไปนะครับ เอฟ ซี นะ ตรงกลางเลขห้าหายเป็นเลขศูนย์แทนนะครับ เอฟ ซี นะ เก้าศูนย์หนึ่งหรือหกศูนย์หนึ่งนะครับ เอฟ ซี สาธุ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  เดี๋ยวเรามาดูเลขฝา เอ็ม ร้อยกันนะครับ เอฟ ซี นะเลขฝา เอ็ม ร้อย เลขฝา เอ็ม ร้อยนะครับ เอฟ ซี นะ เก้าแปดสามนะครับ เอฟ ซี เก้าแปดสามนะครับ เก้าแปดสามหรือหกแปดสามนะครับ เอฟ ซี เลขฝา เอ็ม ร้อยนะครับผม รหัสฝาก็อ่า ว าย สองหกนะครับ เอฟ ซี เลขฝา เอ็ม ร้อย เก้าแปดสามหรือหกแปดสามนะครับรวยรวยเฮงเฮงปังปังยกช่องนะครับ เอฟ ซี นะส่วนเลขธูปนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตอนแรกเป็นเก้าห้าหนึ่งตัวนี้ เลขห้าตรงกลางหายไปนะครับ เอฟ ซี นะเปลี่ยนเป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เอฟ ซี กันไว้ด้วยนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เอฟ ซี นะหนึ่งกับเจ็ดเป็นพี่น้องกันนะครับ เพราะ กันไว้นะครับ เอฟ ซี นะนะครับผมเดี๋ยวกานต์บ้านนาเก้าห้าอ่ามากราบลาปู่ไปพร้อมๆกันนะครับ สาธุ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  ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามากราบไหว้กราบลาปู่ไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนาเก้าห้าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเรา มาบอกกล่าว กราบลาปู่นะครับผม อ่านะครับผม ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับผมเลขธูปที่จุดได้นะครับเห็นเป็นอ่าครั้งแรกก็จะเป็นอ่าเก้าห้าหนึ่งนะครับหรือ หกห้าหนึ่งนะครับพี่ตีแต่เมื่อการบ้านนา ถ่ายทับไปนะครับตรงกลางเลขห้า ไม่มีนะครับพี่ตี ปู่ น่าจะให้เป็นเลขปริศนาก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะครับหรือเก้าศูนย์เจ็ดนะครับพี่ซีนะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผมส่วนฝายเอ็มร้อยก็คือเก้าแปดสามหรือหกแปดสามนะครับพี่ซีตัดเล่นด้วยนะครับสุดท้ายนี้ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับของช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องเหมือนเดิมนะครับพี่ซีนะปู่ให้โชคให้ลาภ เราแล้วนะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะครับพี่ซีนะสนับอ่ารวยๆเฮงๆปังๆยกช่องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองมีโชครับทรัพย์ตลอดปีสองห้าหกเก้านี้แล้วก็ตลอดไปนะครับ เอฟ ซี ช่องกานต์ บ้านนา เก้าห้า สวัสดีนะครับสวัสดีครับ